สวัสดีนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับที่ลูกค้าบอกว่ามันไม่ทำงานนะครับ
เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย กระตุก กระตุก
ตอนนี้ผมก็ ลอง test ดูนะครับ
ปิดก่อนนะ
ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเปิดสวิตช์นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ต้องถอด ถอดออกมาทั้งรางนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวมอเตอร์มันอยู่ด้านล่างนะครับ ถอดไม่ยากครับ แล้วก็ให้แกะออกมาเหมือน เหมือนต้นคลิปนะครับ นี่ครับ อาการก็คือประมาณนี้ครับ น้ำมันเข้านะ เนี่ยครับ เข้าค่อนข้างจะเยอะเลย ทีนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าทำไม O-ring ตรงตรงฝาเนี่ยมันไม่มีนะครับ
เหรอ
ผมถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะหา O-ring spare ใส่ให้ลูกค้าไปนะครับ แล้ว ไอ้ตรงมอเตอร์ครับ น้ำมันเข้าไปตรงแกนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ ผมก็เลย ถอดนะครับ ถอดดูก่อน
จุดแปลงฐานป่ะ
เพราะว่าตอนเทออกมาน้ำมันเยอะมาก นี่ครับ ก็เป็นโคลนเลยครับข้างในนะครับ ทีนี้ผมเช็คดูตัว ขดลวดนะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่ช็อตไม่เสีย ผมก็เดี๋ยวจะทำการล้างให้ลูกค้านะครับ ผมใช้น้ำล้างก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเพราะว่าข้างในมันค่อนข้างเป็นโคลนเยอะนะครับ ผมก็ล้าง เนี่ยครับ ใช้น้ำล้างก่อนนะครับ ขั้นแรกแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยครับ ใช้ตัวคอนแทคนะครับ สเปรย์คอนแทคฉีดล้าง
กี่เปอร์เซ็นต์
ฉีดล้างฝั่งมอเตอร์นะครับ จุดนี้นะครับ ล้าง เน้นๆครับ เพราะว่ามันตัวเป็นตัวแปลงถ่านของมอเตอร์ครับ ฉีดล้างเน้นๆเข้าไปนะครับ
งั้นถอดออกแล้วใส่ยาง
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ลมเป่าครับ เป่าให้แห้งนะครับ อ่า อันนี้อีกจุดหนึ่งครับ ที่จะต้องล้างให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวคอนแทค คอนแทคจ่ายไฟนะครับ เป็นสปริงแตะกันอยู่นะครับ ล้างดีๆนะครับ นะครับ หลังจากล้างก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ลูกค้าอยากประหยัดนะครับ ไม่ไม่อยากซื้อใหม่นะครับ ผมก็ทำการซ่อมให้นะครับ เสร็จแล้วประกอบนะครับ ตอนนี้กำลังจะ test นะครับ
ยาวเลย
เนี่ยครับ เกียร์ต่ำนะครับ โอเคใช้งานได้
ใช้ได้แล้ว เปิดอีกเบอร์ดิ
ส่วน O-ring นะครับ ผมใส่ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ทั้งฝั่ง
หมด
ตรงปลอกมอเตอร์นะครับผมใช้ O-ring เทียบนะครับ
เปิดอีกเบอร์ดิ
ตัด แล้วก็ใส่ให้ลูกค้านะครับ
เปิดช้าดิ
เนี่ยครับ ลองทั้งเกียร์ต่ำเกียร์สูงนะครับ
โอเคโอเค
ให้ลูกค้าหลังจากนั้นผมจะลองเปิดนะครับ อ่า หยุด อ่า เปิดปิด เปิดปิดนะครับ ทีนี้
หยุด
นี่นะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากไลค์แชร์นะครับ
หยุด
Subscribe
พอพอพอ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ